สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกวันนี้พามาอยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อย
ค่าอะไรพี่นุ๊ก
วันนี้เราจะมาช็อปช่วยชาติกันค่ะ โหเดียตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 เป็นไง
ต้องระวัง save ตัวเองด้วย
ต้องใส่แมส
ใส่แมสแล้วก็พกเจลล้างมือค่ะ
เจลอยู่ไหนเจล แล้วก็ social distance
รังเกียจกันแล้วห่างกันสักพักนะช่วงเนี้ย
นึกว่า ไม่ถ้าเรารักกันเราต้องห่างกันสักพัก
ใช่ ใช่ค่ะ
เวลาทานอะไรก็ต้องมีช้อนพกมาส่วนตัวก็จะดีที่สุด
ใช่ สถานการณ์อย่างเงี้ยเนาะพี่นุ๊กแม่คงแม่ค้าก็คงขายของกันไม่ค่อยดีอะ
เดี๋ยวเราจะมาช็อปช่วยชาติกัน
ช็อปช่วยชาติ
เย้
ไปเล
ไป
ย ขนมจีนยายโอค่ะนี่ร้านนี้
มีน้ำอะไรบ้างคะคุณป้า
บาท
มีน้ำยาป่ากะทิค่ะ
อ๋อ
ป่ามีกะทิ
ว้าว
แกงไตปลา
คือว่าสำหรับแบบชอบอยากทานแกงใต้ที่นี่ก็มีนะ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวต้องลองนี่ไตปลาแห้ง
ปลา
นี่มีไตปลาแห้งด้วยนะคะ นี่เข้าไปดูเลยไตปลาแห้ง
ค่ะ
อ๋อเดียชอบ
แต่ถ้าเป็นแบบน้ำจะเผ็ดกว่าหรือว่ายังไงคะ
นี่เป็นเนื้อปลารวม อ๋อ โอ้ยชุดละ40 บาท 50 บาท 35 บาทนะ
แพงนะคะ
ไม่แพงไม่แพง เดี๋ยวลองเดินกันต่อเนาะ
เดิน
นี่
ข้าวค่ะ
ขาหมูขาหมู ข้าวขาหมู
ไม่ใช่ ยาหมูอยู่นี่
หนูอ่ะ เป็นคนชอบทานคากิมากเลย เอาไหมเดียวไหมข้าวขาหมู
ได้ค่ะ
ดูนี่
โอ้โห
โอ้ยเงินเป็นก้อน
จ่ายด้วยนะ
แน่นอนวันนี้เนี่ยกะพามาเลี้ยงอยู่ละ
ได้เลย
โอ้ยได้แล้วอะคากิอะ
50 บาทค่ะ
50 บาท ได้อย่างนี้เลยหนึ่งขาเต็มเต็มขาเดียวเปล่า
ไม่ใช่
50 บาทเห็นไหมคะ เราก็ต้องช่วยแม่ค้านะเขาก็ใส่แมสเนาะเดียเนาะ
ใช่เขาก็ป้องกันแล้วก็ต้องรู้จักป้องกันโปรเทคตัวเองด้วยนะคะ
ป้องกันเรียบร้อย
ร้านนี้ก็น่าทานมากขนมเบื้องยวนนะพี่นุ๊กดู
มาดู
ครับ
กล่องละ 30
ค่ะ
30 บาทเดีย
ใช่
ถูกเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ยังไม่ทันรู้ราคาเลย
ไม่ใช่ตังตัวเองไงตังพี่นุ๊ก
เดีย
สองอย่างแล้ว
สองอย่างเดี๋ยวดูดิวันนี้เราจะทานกี่อย่าง
ใช่
ส้มตำเดียชอบอ่ะ
ส้มตำต่อ
อุ้ยมีตำซั่วน้ำตกคอหมูตำมะม่วงตำปูปลาร้าเดียวอะไรเดียวอะไร
เจ๊ เอาตำซั่ว
เอาไป เดี๋ยวเจ๊จะไปดูนู่นนี่นั่นนะรอตรงนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ เรามากินกันนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องกิน 100พอดีนะคะ
ค่ะ100พอดีค่ะ
ข้าวเหนียวเพิ่มอีก10 บาท ดู แซ่บอีหลี
นี่มานี่มานี่รอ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  เดีย อยากกินทาโกยากิป่ะ อยากไปญี่ปุ่นป่ะวันนี้เราเป็นเด็กญี่ปุ่น
ได้หมด
มีปูอัดไส้กรอกทูน่าด้วย
แซลมอนก็มี
ลูกละเท่าไหร่คะทาโกยากิ
5 บาทค่ะ
แซลมอนก็5 บาท เอาอย่างนี้เอาอย่างละลูกเลยแฮมไก่กุ้งแซลมอนทูน่าไส้กรอกปูอัดเมื่อกี้ตังเหลือป่ะ
หมดแล้วค่ะ100
เรื่องใช้เงินนี่ไวใช่ ได้แล้วทาโกยากิลูกละ5 บาท
งบยังเหลือค่ะเราต้องไปต่อไปเลย
ไปต่อต่อต่อยังมีอีกหลายร้าน ไอติมมะพร้าวน้ำหอมสิ อุ้ยตายละ อิตาเลียนโซดาอะไรอย่างเงี้ยเอาป่ะเอาไอติมป่ะเอาอิตาเลียนโซดาป่ะ
ของเต็มมือ
อยากจะดูดน้ำเอาน้ำอะไรอ่ะ
เอาไอติม
ไอติมอะไร
มะพร้าว
จะเป็น
เผาอะไรนะคะ
กลับบ้านเลยเอาเรือหรือไก่พายเรือพายเรือพายเรือ
ไก่ถือยาก
ไก่ไก่ถือยาก
เท่าไหร่คะ45ค่ะ45 บาท อันนี้ชิมอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ไอศครีมมะพร้าวใช่ไหมคะ ใช่ไอศครีมมะพร้าว
อะไรครับพูดเองตอบเอง
หันไปอ่านป้ายไง หอมกินแล้วอยากเอาร่มมาทับหูอ่ะจะว่าบ้าไหมเนี่ย
ไม่บ้า
ไปต่อไปต่อดีกว่า
เอาทันหูแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
อุ้ยได้ยินเสียงอะไรนะคะคุณป้า
คนสวยเชิญ
ว้ายรีบควักเลยอะไรคะคุณป้าต้องไม่นมสดเอานมสด2ฟุตสลัด1
โอ้ย
เท่าไหร่คะ
ซื้อได้ยินดีขายเลย
ถามว่าพิธีกรบ้ายอไหมไม่
ไม่บ้ายอ
อันนี้คืออะไรครับ
เต้าหวยฟุตสลัด
20 บาท 20 บาท
นี่นี่นี่น่ากินไหมควักกันให้เห็นเลย นี่
เด้งเด้ง
เด้งเด้ง
ความเด้ง
เด้ง
เป็นไง
ดับร้อน มานี่เลยอันนี้ร้านอะไรคะคุณป้า
แจ๋วผัดไทยค่ะ
ผัดไทยพี่ว่าเดียไม่ชอบ เดียชอบผัดฝรั่ง
อ้าว
รู้ดี รู้ใจ
ล้างมือ
แอลกอฮอล์อยู่ไหน
แอลกอฮอล์
โอ้ยมีแอลกอฮอล์ด้วยร้านนี้น่าซื้อมาก โอ้ยจะไม่ได้ละโอ้ย
ไปชิมไปช็อปไปล้างมือไป
ต่อเลยค่ะ
มากินกล้วยทอดเร็วกล้วยทอด
โอ้ คุณป้าบอก
ขนมไทย
มากินกล้วยทอดแล้ว
ไส้กรอกด้วยเห็นไหม
ทอดแล้ว โอ้ยน่า
ไส้กรอกน่าทาน
ทานแล้วลองทานดูสิอร่อยไหม
ทาน ไหนไหนไหนคะไหนคะ
ลองทานสิคะอร่อยมากเลย
อ๋อลองทานอันนี้ไส้อะไรคะ
วุ้นเส้นมีไหมคะ
อันนี้หมูล้วนค่ะเปรี้ยวค่ะ
หมูรวนอ่ะลองดูลองดูอ่ะ
เป็นไงคะ
เจียช่วยหน่อย เดี๋ยวมันร้อนคุณป้าก็ไม่บอกหนูว่ามันร้อนนะ
เอาเหรอ นึกว่าคำใหญ่ไม่กล้ากิน
หนูว่าหนูจะสปีริตแต่หนูก็ไม่ไหวนะ อุ้ยร้อนมากร้อนจริงๆไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้
ไม่ได้แกล้งอะ
ผ้าเย็นค่ะ
ผ้าเย็นก็มาอุ้ยตายละขอบคุณผ้าเย็น
ป้าเขาให้เอาผ้าเย็นมาเช็ดไส้กรอกอ่ะ ไม่กิน
เฮ้ยเช็ดจริงว่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
งับก่อนงับก่อน
โอ้โหสามารถ
คือไม่เปรี้ยวมากอ่ะ
อร่อยค่ะ
พอดีกลมกล่อม
ลองชิม
เจียลองชิมกล้วยทอดให้คุณป้าหน่อยเอาช่วยคุณป้าหน่อยเนี่ยน่ะ
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนพอดีพอดีพอดี
ไม่ร้อนนะคะ
อร่อย
เดี๋ยว
ลองชิมซิอร่อยไหม
ร้อน เมื่อกี้ไปร้านของเย็นมาร้านของร้อนต่ออร่อยค่ะอร่อยขอบคุณนะคะ
เป็นไงน้องเดีย
วันนี้นะคะพี่นุกนอกจากจะมีตลาดอยู่ภายในวัดไทรน้อยนะคะก็ยังมีเจดีย์ที่สร้างใหม่ด้วย
ใช่เขาเรียกว่าเจดีอะไรนะ
ชื่อ มหาเจดีย์มุนีภิรมย์ค่ะ
สาธุวันนี้เราก็ขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าข้างในสวยมาก
สวยมาก เห็นกันแล้วเขาเห็นกันแล้ว
บอก เห็นแล้วลืม
อลังอลังอลัง แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ